สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับ KK model อีกแล้ว วันนี้เรามากับตัว POP Maximum ครับ เป็น POP Zorojuro เรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงครับ ไปชมกันเลยครับ แกะกล่องเรียบร้อยครับ กับตัว POP Zorojuro เป็น POP Maximum นะครับ ตัวนี้เป็นล็อต DT ได้มาจากเจ้าเก่าเจ้าเดิม One Piece Collectible ครับ ขอบคุณมากครับ งานดีๆ แบบนี้สวยสุดๆ ก็มาดู detail กล่องกันครับ กล่องด้านหน้าก็จะเป็นนี่เลย เห็นตัวด้านในโซโลเขานะครับ ด้านข้างประมาณนี้เป็น position ต่างๆ นี่เป็นด้านหลังครับ ก็กล่องเขาจะทำมาเป็นประมาณสีเขียวเขียวเข้มหน่อยๆ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนรอยฟันดาบด้วย เราไปดูรายละเอียดของตัวโมเดลด้านในกันเลยครับ พาอย่าขึ้นมา แกะกล่องเรียบร้อยครับ ก็ภายในกล่องก็จะมีตัวนี้ครับ มีตัวโมเดล เป็นโซโลจูโร่มากับทรงผม เหมือนในอนิเมะเลย ก็การลงสีครับผ้าคลุม ลงสีได้ดีมาก เรื่องการลงสีของหน้าตาก็จะมีการไล่เฉดของกล้ามเนื้อก็จะมีการไล่เฉดเงา เป็นประมาณนี้ฮะ ลงสีได้สวยมากตัวโทนเสื้อเขาน่าจะเป็นกิโมโน ก็จะมีไล่เฉดเป็นสีเทาออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อย ประมาณนี้สำหรับตัวโซโลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฐาน จะเป็นเหมือนกับว่าโดนฟันมาแล้ว โดนฟันใกล้จะขาดมาแล้ว แล้วพอภายในกล่องก็จะมีดาบด้วย2เล่ม นี่ฮะ ยาวไม่เท่ากัน สวยสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบเลยฮะ ประกอบเรียบร้อยครับสำหรับตัวโซโลจูโร่ตัวนี้ก็รายละเอียดถือว่าดีมากๆ ตัวนี้ก็ได้มามือหนึ่งเลยครับ แกะกล่องน้ำตาลสดๆ ถือว่าดีมากรายละเอียด detail สวยสุดๆ ก็ตัวนี้เขาจะมีอีกตัวหนึ่งที่สามารถยืนคู่ด้วยกันได้ก็คือตัว luffy taro นะครับ เป็นของ POP เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวตัว POP โซโลจูโร่ ฝากติดตามช่อง KK Model Figure ครับทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook ด้วยหากท่านอยากให้เราเอาโมเดลตัวไหนมารีวิวก็เชิญคอมเมนต์ได้เลยถ้าเราสามารถหามารีวิวให้ท่านได้เราจะหามาให้ครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าครั้งต่อไปเราจะเอาโมเดลตัวไหนมารีวิวก็วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวตัว POP Maximum ใช่ป่ะ เฮ้ยไม่ใช่ Maximum ไม่ใช่ป่ะ เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวตัว POP โซโลจูโร่ ก็ท่านไหนอยากให้เราหา เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวตัว POP Zorojuro ท่าน ฝากติดตามเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวตัว POP Zorojuro Warrior Atlas เอ้ยพูดทำไมวะ